ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 186 นะครับ หลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยโจมตีพวกไอ้เผ่าหนาซื่อไปแล้วทางด้านพวกมันที่ได้เห็นก็คิดว่านี่มันราชาปีกเงินทางด้านหลัวเฟิงที่อยู่ในร่างราชาปีกเงินเนี่ยก็ได้บอกกับพวกมันไปว่าในเมื่อว่าพวกมันนั้นเข่นฆ่าเผ่าพันธุ์มนุษย์หลัวเฟิงนั้นก็จะไม่ปล่อยให้พวกมันมีชีวิตรอดต่อไปนะครับไอ้พวกนาซื่อเนี่ยที่คิดว่าราชันปีกเงินตัวนี้เป็นบริวารของหลัวเฟิงนะครับมันเนี่ยจะได้กล่าวกับหลัวเฟิงไปว่าคิดจะแก้แค้นให้กับพวกมนุษย์จริงๆอย่างนั้นหรือเดิมทีนั้นก็สามารถเป็นผู้ที่แข็งแกร่งโดยไม่พึ่งพาเผ่าพันธุ์อื่นได้ตอนนี้กลับยอมเป็นสุนัขรับใช้ให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สวนกลับไปว่าไม่ต้องพูดให้มากความเข้าต่อสู้กันดีกว่าจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้พุ่งอย่างรวดเร็วเข้าไปโจมตีพวกมันนะครับพวกมันเนี่ยก็ได้แต่บินหนีไปมาและเพียงไม่นานหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ใช้ปีกโจมตีโดนพวกมันอย่างเต็มๆส่งผลให้พวกมันนั้นก็เด้นถอยไปไกลนะครับหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้เข้าไปโจมตีพวกมันเนี่ยหลัวเฟิงนั้นก็ได้รู้สึกอะไรบางอย่างรู้สึกเหมือนว่าการโจมตีของพวกมันนั้นจู่ๆก็ช้าลงพร้อมกับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้คิดไปอีกว่าหรือว่าพวกมันนั้นกำลังควบคุมความเร็วของเวลาแถวๆนี้อยู่ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่หลัวเฟิงคิดจริงๆนะครับไอ้เผ่านาซื่อคนนี้มันก็ได้ตึงกฎเกณฑ์เวลาเอาไว้ทำให้หลัวเฟิงไม่สามารถบุกอย่างมีประสิทธิภาพได้และใช้ความสามารถเนี่ยพยายามที่จะขังหลัวเฟิงเอาไว้นะครับซึ่งทางด้านหลัวเฟิงที่กำลังจะถูกโจมตีก็ได้เปิดใช้งานทักษะสไตล์เอาข้ามจักรวาลส่งผลให้หลัวเฟิงนั้นสามารถหลบหนีได้อย่างรวดเร็วพวกมันเนี่ยก็ได้โจมตีย้ำๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ทว่าหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้เร็วออกมากๆเพียงไม่นานหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวข้างหลังพวกมันอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ใช้กรงเล็บฉีกสวรรค์เนี่ยโจมตีไปที่พวกมันทันทีไอคนที่ชื่อหลัวซาเนี่ยจบชีวิตลงทันทีนะครับไอหัวหน้ากลุ่มนาซื่อของพวกมันเนี่ยที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้โกรธขึ้นมาทันทีและก็ได้ใช้ความสามารถในการหยุดเวลาพร้อมกับพันธนาการหลัวเฟิงเอาไว้นะครับหลัวเฟิงที่ได้ถูกกดเอาไว้เนี่ยก็ได้ทำให้เขานั้นหยุดนิ่งทันทีไอหัวหน้ากลุ่มเผ่านาซื่อเนี่ยที่ได้เห็นโอกาสแล้วก็ได้ใช้โอกาสนี้บินหนีไปทันทีนะครับทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้ถูกหยุดเวลาเอาไว้แล้วเขานั้นก็ได้คิดกับตนเองว่าเขานั้นไม่ได้เชี่ยวชาญกฎแห่งเวลาทำได้เพียงอาศัยศักยภาพและกำลังนั้นทำลายมันเท่านั้นเพียงไม่นานหลัวเฟิงนั้นก็สามารถทำลายการหยุดเวลาออกมาได้นะครับและก็ตามศัตรูคนนั้นไปทันทีไอ้เผ่านาซือเนี่ยที่มันได้บินหนีมาจนถึง9วันเต็มแล้วนะครับและเพียงไม่นานมันก็ได้หยุดลงและก็ได้เปิดเอายานที่อยู่ในแหวนเก็บของของมันเนี่ยออกมาซึ่งยานลำนี้มันก็ได้อยู่ระดับ G นะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้คิดว่ายานลำนี้พอจะต่อต้านการโจมตีเต็มกำลังของทางด้านระดับอมตะราชาได้พร้อมกับก็ได้คิดไปอีกว่าต่อให้หลัวเฟิงนั้นตามหามันจนเจอมันก็ไม่กลัวนะครับจากนั้นมันก็ได้เข้าไปในยานแล้วก็หลบหนีไปใต้น้ำทันทีทางด้านหลัวเฟิงเองก็ตามมาถึงจุดที่มันลงไปใต้น้ำแล้วนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดว่ามันคงคิดไม่ถึงสินะว่าหลัวเฟิงนั้นสามารถหาตัวมันเจอได้อย่างง่ายดายเลยจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้สั่งให้อีลีน่าเนี่ยก็ได้สั่งกองทัพราชาแมลง1ล้านตัวเนี่ยออกปฏิบัติการทันทีซึ่งทางด้านราชาแมลงเนี่ยทั้ง1ล้านตัวเนี่ยก็ได้รวมพลังโจมตีและโจมตีลงไปยังจุดที่ไอ้ทางด้านเผ่านาซื่อหนีลงไปนะครับโดยการโจมตีที่รุนแรงมันก็ส่งผลให้ยานไอ้เผ่านาซื่อเนี่ยเกิดความเสียหายทันทีพร้อมกับมิติรอบๆเนี่ยก็ได้เกิดการฉีกขาดนะครับส่งผลให้พวกมันเนี่ยถูกดูดเข้าไปในมิตินั้น จากแรงกระแทกจากการโจมตีของเผ่าแมลงเนี่ยมันก็ส่งผลให้ลูกน้องอีกหนึ่งคนของมันนั้นจบชีวิตลงทันทีนะครับซึ่งร่างกายไอ้ตัวลูกพี่เนี่ยก็ได้เกิดการแหลกสลายเช่นเดียวกันนะครับแต่มันก็สามารถฟื้นร่างกายกลับมาได้แต่ทว่ามันก็สามารถทำลายร่างเทพอมตะของมันไปได้ถึง 3% เลยนะครับและในจังหวะที่มันกำลังคิดอยู่นะครับว่าในมิตินี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมาต่อหน้าของมันเลยนะครับจากนั้นก็ไล่โจมตีมันอีกครั้งพร้อมกับมันเนี่ยก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงเนี่ยตามมาได้อย่างไรนะครับหลัวเฟิงที่ได้โจมตีมันอย่างรวดเร็วเนี่ยไอเผ่านาซือเนี่ยก็ได้งงว่าทำไมหลัวเฟิงไม่ได้รับผลกระทบจากการปั่นป่วนของมิตินะครับและก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วจากนั้นมันก็ได้ฉีกมิติและหนีออกไปหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับมันเนี่ยก็พยายามโจมตีสวนกลับมาแต่ทว่าหลัวเฟิงนั้นก็ได้เร็วมากมันเนี่ยก็พยายามฉีกมิติและหนีไปเรื่อยๆนะครับหลัวเฟิงเนี่ยก็ฉีกมิติตามไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันทันทีที่มันเนี่ยถูกดูดเข้ามาในหลุมดำแล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ฉีกมิติและตามมางับมันอีกหนึ่งทีนะครับแต่ทว่ามันก็เปิดเกราะป้องกันและหนีออกไปได้จากนั้นก็ได้ถูกหางของสัตว์ประหลาดเขาทองเนี่ยโจมตีและกระเด็นออกมาจากมิติมันเนี่ยก็พยายามโจมตีสวนกลับไปนะครับและเพียงไม่นานมันก็สามารถจับตัวของหลัวเฟิงได้และก็เหวี่ยงไปมาโดยความเร็วในการเหวี่ยงและหลัวเฟิงเนี่ยก็ชนกับวัตถุไปด้วยมันก็ส่งผลให้หลัวเฟิงนั้นได้รับบาดแผลนะครับทั้งสองคนที่เข้าฟัดเหวี่ยงกันไปมาเนี่ยก็ได้ทะลุมิติไปเรื่อยๆนะครับมันเนี่ยก็พยายามโจมตีสวนหลัวเฟิงกลับไปอย่างไม่ยั้งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้หลบหลีกอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้โยนคริสตัลแหล่งกำเนิดเทพอัคคีไปใส่มันมันที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้เอายาระดับ G เนี่ยออกมาบังตนเองเอาไว้นะครับพร้อมกับก็ได้ใช้พืชเนี่ยบังตัวเองเอาไว้อีกทีซึ่งการระเบิดในครั้งนี้มันก็เทียบเท่าการระเบิดฆ่าตัวตายของผู้ที่อยู่ระดับอมตะราชาสุดปลายยอดนะครับหลังจากการระเบิดแล้วก็ส่งผลให้ยานที่มันเอามาบังก่อนหน้านี้สูญสลายไปในทันทีพร้อมกับพืชที่มันเอามาบังนั้นก็ไม่สามารถป้องกันเอาไว้ได้มันเนี่ยที่ได้ถูกแรงระเบิดอย่างเต็มๆในตอนนี้มันก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าหลัวเฟิงเนี่ยต้องตายไปกับมันนะครับจากแรงระเบิดอันรุนแรงในครั้งนี้ทางด้านเผ่าปีศาจที่อยู่แถวนี้ก็ได้ส่งสัญญาณไปยังไอ้พวกเผ่าจักรกลนะครับว่าหลัวเฟิงที่อยู่ในร่างราชาปีกเงินนั้นอยู่แถวนั้นนะครับตัดมาทางด้านหลัวเฟิงหลังจากการระเบิดอย่างรุนแรงได้หยุดลงแล้วหลัวเฟิงนั้นก็ได้มีไฟไหม้ตามร่างกายเพียงเล็กน้อยนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้หาเจอแล้วนะครับแหวนสมบัติของไอ้เผ่านาซื่อเมื่อคู่นี้และในแหวนนี้มันก็ทำให้หลัวเฟิงนั้นรู้สึกถึงการเรียกหาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเกาะแม่ทัพเป็นหลายล้านเท่าและก็ได้สงสัยว่าจริงๆแล้วในนี้มันคืออะไรนะครับและทันใดนั้นหลัวเฟิงนั้นก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างและก็ได้รีบออกไปจากจุดนี้ทันทีเพียงไม่นานไอ้เผ่าจักรกลสองคนเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวตรงที่หลัวเฟิงอยู่เมื่อครู่นี้นะครับซึ่งที่พวกมันเนี่ยมายังจุดนี้อย่างรวดเร็วก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่เผ่าปีศาจได้ขายพิกัดต่อให้มันจะถึงตอนนี้มันก็ไม่ถึง30วินาทีนะครับและก็คิดว่าราชันปีกเงินเนี่ยก็คงหนีไปได้ไม่ไกลจากนั้นไอ้เผ่าจักรกลเนี่ยมันก็ได้ตัดสินใจวางเขตแดนคุกหกเหลี่ยมนะครับหลัวเฟิงที่ได้บินออกมาโดยที่ก็ไม่ได้บินรวดเร็วมากนักเผ่านั้นก็ได้รู้ทันทีว่าพวกที่ปรากฏตัวเมื่อครู่นี้มันก็คือเผ่าจักรกลที่ประกาศรางวัลนำจับเขาอยู่นะครับและในเวลานี้หลัวเฟิงนั้นก็ได้ปิดสัญญาณตรวจจับไปแล้วขอเพียงว่าตนเองนั้นไม่บินเร็วจนเกินไปมันก็จะไม่ทำให้เกิดการผันผวนของพื้นที่นะครับพูดง่ายๆก็คือพวกมันก็จะไม่เจอหลัวเฟิงอย่างง่ายๆแต่ยังไงแล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดขอบคุณในใจ พวกมันนั้นมีทรัพยากรอย่างมากมายเถาวัลย์ของหลัวเฟิงเนี่ยก็ไม่อาจจะเลื่อนเป็นระดับอมตะได้อย่างง่ายดายจู่ๆยานพีระมิดของเผ่าจักรกลเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาบนหัวของหลัวเฟิงนะครับและจากนั้นมันก็ได้กางคุกหกเหลี่ยมเนี่ยครอบหลัวเฟิงไว้ทันทีพร้อมกับก็ได้เข้าโจมตีหลัวเฟิงอย่างไม่ยั้งนะครับหลัวเฟิงที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ร่างของเผ่ามาสังหารและก็ได้กลายร่างเป็นก้อนหินนะครับไอ้ทางด้านเผ่าจักรกลเนี่ยมันก็ได้คิดว่าทันทีที่คุกหกเหลี่ยมเนี่ยเปิดใช้งานแล้วมันก็สามารถตัดเล็บกันภายนอกได้ทั้งหมดต่อให้เป็นแมลงวันตัวเดียวก็ไม่สามารถหนีพ้นไอ้จือจงที่ได้มาด้วยเนี่ยก็ถึงกับชมออกไปเลยนะครับว่าผลงานสร้างของปรมาจารย์เผ่าจักรกลระดับผู้อาวุโสจักรวาลเนี่ยมันช่างสุดยอดจริงๆสมแล้วจากนั้นระบบเนี่ยก็ได้ล็อกพิกัดที่น่าสงสัยถึง82จุดนะครับและมันก็ได้รบกวนเผ่าจักรกลอีกคนที่มาด้วยเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับไอ้จือจงที่ได้มาด้วยเนี่ยมันเนี่ยก็ได้คิดว่าในเมื่อว่ารับเงินมาแล้วก็ต้องทุ่มเทสุดกำลังจากนั้นมันทั้งสองคนเนี่ยก็ไปไล่ทุบภูเขาและเศษชิ้นส่วนทุกอย่างที่อยู่ในคุกหกเหลี่ยมเนี่ยเพื่อหาหลัวเฟิงที่ซ่อนตัวอยู่นะครับซึ่งพวกมันเนี่ยก็ได้ทุบไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เจอหลัวเฟิงและในเวลานี้หลัวเฟิงนั้นก็แปลงร่างเป็นก้อนหินอยู่นะครับเพียงไม่นานมันก็ได้รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้สั่งให้ส่งพลังงานสูงสุดทำลายสสารทั้งหมดในเขตแดนคุกหกเหลี่ยมหลังจากที่มันระเบิดพลังสูงสุดแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถเจอหลัวเฟิงนะครับหลัวเฟิงที่ได้เห็นการกระทำของมันในครั้งนี้เขานั้นก็ได้คิดว่าถึงกับยอมผ่านพลังที่เทียบเท่ากับระดับอมตะราชาเพื่อที่จะจับหลัวเฟิงให้ได้นะครับพร้อมกับหลัวเฟิงนั้นก็ได้คิดอีกไปว่าการโจมตีถึงขนาดนี้นี่มันคงเป็นมูลค่านับ10ล้านหุ่นยวนเลยมันก็โมโหไปอีกนะครับที่ยังไม่สามารถหาตัวหลัวเฟิงเจอจากนั้นมันก็ได้เปิดการโจมตีที่เหมือนตะข่ายนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยที่อยู่ในโลกภายในร่างกายตนเองเขานั้นก็ได้คิดว่าครั้งนี้ก็คงจะซ่อนไว้ไม่อยู่แล้วจากนั้นก็ได้ตัดมาที่สภาพันธมิตรหงส์นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ประชุมกันว่าจากข้อมูลระบบทางการทหารสนามรบนอกเขตแดนได้มีระดับผู้ครองดวงดาวคนหนึ่งโจมตีและสังหารระดับเทพเจ้าหลัวเฟิงนั้นมีคุณสมบัติในการรับเข้าเป็นสมาชิกพันธมิตรหงส์แล้วซึ่งคนอื่นในสภาเนี่ยเขานั้นก็ได้คิดว่าระดับผู้ครองดวงดาวคนเดียวจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรและก็ได้ถามว่าได้บันทึกผลงานทางการทหารของหลัวเฟิงไว้หรือไม่นะครับและจากนั้นคนที่เปิดสภาเนี่ยก็ได้ให้ดูวิดีโอการต่อสู้ของหลัวเฟิงนะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หลัวเฟิงที่เขานั้นกำลังถูกบีบให้ออกมาจากที่ซ่อนอยู่เพียงไม่นานเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับพร้อมกับก็ได้บินหลบไปอย่างรวดเร็วไอ้เผ่าจักรกลทั้งสองคนเนี่ยก็ไล่โจมตีมาอย่างติดๆทางด้านหลัวเฟิงก็ได้ตลบไปมาอย่างรวดเร็วนะครับเพียงไม่นานหลัวเฟิงนั้นก็ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้และไม่มีทางไปต่อมันที่ได้เห็นเนี่ยก็คิดว่า
แกไม่มีทางหนีไปได้แล้วราชันปีกเงิน
และในจังหวะที่หลัวเฟิงกำลังจะถูกโจมตีนะครับเขานั้นก็ได้เปิดใช้ความสามารถสไตเอาข้ามจักรวาลหนีไปทันทีจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของคุกหกเหลี่ยมแล้วก็ได้โจมตีไปยังคุกหกเหลี่ยมทันทีและเพียงไม่นานเนี่ยคุกหกเหลี่ยมนั้นก็ได้ถูกทำลายลงส่งผลให้หลัวเฟิงนั้นหนีออกมาได้หลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยหนีออกมาได้แล้วก็ได้เรียกหาทางด้านราชาชิงฮวนทันทีนะครับราชาชิงฮวนที่ได้ยินหลัวเฟิงเรียกแล้วนางนั้นก็ได้ตอบรับทันทีจากนั้นก็ได้ใช้พลังเคลื่อนย้ายพริบตาพาหลัวเฟิงหนีไปทันทีนะครับไอ้เผ่าจักรกลเนี่ยที่ได้เห็นแบบนั้นมันก็รู้สึกโกรธขึ้นมาเป็นอย่างมากพร้อมกับอุทานว่า
สารเลวจริงๆ
ไอ้เผ่าจักรกลที่มาด้วยอีกคนที่มีชื่อว่าจื่อจงเนี่ยที่ได้เห็นหลัวเฟิงหนีไปได้ มันนั้นก็ได้คิดว่าช่างสุดยอดไปเลยนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไอ้เผ่าจักรกลพวกนี้ยังจะตามหาหลัวเฟิงอีกหรือไม่ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 186 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ